การที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจเราให้เกลาใจเราในการที่เราจะเกลาใจเราเกลาใจโดยการภาวนาสมาธิจิตเราจะเปลี่ยนเป็นคน ที่มีชีวิตที่ดีขึ้นการที่มีทิฏฐิมีอัตตามีอารมณ์โทสะโมหะมีความคิดอยากได้อยากมีมีโลภะโทสะ อัตตาตัวตนที่มากก็จะทำลายตนเองเป็นคนที่มีความคิดลบ มันก็ไม่สามารถพบความสุขได้กายและจิตเราก็ยังไม่สามารถที่จะ รับสิ่งดีๆได้จากเบื้องบน เพราะอะไรเพราะว่ากรรมมันขวางกันเข้าใจไหมลูกกรรมตัวนี้มันเป็นตัวอัตตากระแสกรรมกระแสลบกระแสจิตที่มีภาวะที่มีอัตตามีทิฏฐิมีความคิดลบ ไม่สามารถรับพรได้เข้าใจหรือยังถ้าใครที่ยังมีกรรมตรงนี้ก็ขอให้คลี่คลายโดยการหันมาเกลาใจและปฏิบัติตนมนต์แห่งพระมารดาในการที่เจ้าได้สวดบูชาและมีศรัทธาแท้จริงก็จะได้รับพร ในไม่นานเพราะฉะนั้นแล้วความอดทน ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความตั้งมั่นและตั้งใจในการฆ่า อนุสัย สันดาน ในตัวตนของตนเอง ออกไปให้ได้รากลึกของความดีก็จะปรากฏเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ฆ่าอกุศล มันจะปิดกั้น ความดีจิตเราจะไม่มีความสุขได้ขอให้เจ้าเข้าใจนะท่องมนต์ของข้าและศรัทธาแท้จริงเจ้าจะได้รับพรอย่างอัศจรรย์นะลูกนะเข้าใจนะ บาตรีของเจ้าขอให้โล่งโล่งด้วยความดี ขอให้อัตตาตัวตนจงหมดไป ใจเป็นผู้มีเมตตากรุณาอย่าเอาความอหังกามาใช้อีกต่อไป ฆ่าและทำลายมันให้หมดสิ้น เอานิสัยสันดานเดิมออกไป และให้ยอมรับว่าเราเป็นคนที่นิสัยไม่ดี เป็นคนที่ โมหะ โทสะ โลภะ ตัณหากิเลสหนา มันก็เลยทำให้ปัญญาไม่มี ดูเหมือนมีปัญญา มันคือความอหังการต่างหากเข้าใจนะ เจ้าดูเหมือนมีปัญญาดูเก่งฉลาด แต่ไม่ใช่ บางทีบางครั้งเจ้าก็โง่ไม่รู้อะไรไม่เท่ากับคนที่เขารู้ในมุมอีกด้านหนึ่ง เราไม่ได้เก่งทุกด้านเราต้องยอมรับ เราอย่าอวดรู้ไปซะทุกเรื่องเข้าใจไหมลูก ดวงเราจะดีขึ้นถ้าเราเปิดใจและเปิดจิต ในการที่เรายอมรับความจริง เรายอมนอบน้อม เราเป็นผู้ที่ ลดอัตตาตัวตนเราเป็นผู้ที่ไม่ เรียกว่า อายุรยะ พองตน ลำพองตน ไม่ใช่กิ่งกาได้ทอง พยองพองตนไม่ใช่ เราต้องเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน คนของเบื้องบนต้องเป็นคนที่ถ่อมตน และคนที่ศรัทธาเราก็จะเข้ามาหาเรา นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเรามีอัตตา เรามีทิฏฐิ จิตเราก็จะมี อหังการอยู่ตลอดเวลา จะมีตัวตนอยู่ตลอดเวลา การมีตัวตนมันก็ทำให้เราทุกข์ มันกระจุกอยู่กับตัวเอง โรคภัยไข้เจ็บ โรคกรรมก็ซ้ำเติมเรา ทุกข์ก็เข้ามา นั่นแหละภาวะของกรรม จำไว้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว อหังกาฆ่าด้วยความดี ศีล สมาธิ เปิดปัญญา ฆ่าความอหังกาได้ ใจเรานั่นแหละที่จะต้องทำให้ได้ จิตเราจะต้องเกาใจเรา ในการที่เราจะรู้จักตัวเอง ไม่มีใครรู้ได้เท่าเรา เพียงแค่เราจะยอมรับความจริงหรือไม่ ได้หรือไม่ นั่นแหละคือความจริง เข้าใจนะลูกนะ โอเค ต้องการให้ร้องขอพร ท่องมนต์แล้วขอพรนะ ร้องขอนะ ร้องขอ ที่เจ้าขอนะ
ครับ
แต่ไม่ให้กิเลสเกินไป ร้องขอในสิ่งที่เจ้าต้องการ จากการที่ปฏิบัติหลังจากวันที่กล่าวไปแล้ว ก็ร้องขอพร อย่าจะให้พรนะ จำไว้ แล้วก็ขอให้เจ้าตามใจ เรียกว่าตั้งใจ
เข้าใจ
ทำให้ดีที่สุด
ครับ
ลูกของข้าฟังนะ หน้าที่ของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน จำเป็นที่จะต้องฝึกฝนจิตใจของตนและคนรอบด้าน ในการที่จะเป็นคนของเบื้องบน เป็นคนของบารมีพระมารดา อย่าที่นี่ เป็นศิษย์ที่นี่ อย่าต้องการฝึกจิตและฝึกใจ และการที่ทดสอบจิตใจของใครหลายๆคน การที่จะเป็นศิษย์ของที่นี่ได้ ย่อต้องการให้รู้ในจิตแห่งความ ทุกข์มากกว่าสุขนะ เข้าใจไหม
เข้าใจความทุกข์มากกว่าความสุข
ใช่ เข้าใจความทุกข์มากกว่า และน้อมรับในความทุกข์มากกว่า เพราะความทุกข์จะเกิดปัญญา พาให้เรามีความสุขในไม่นาน แต่ถ้าเกิดเรามีสุข ยังต้อง โกหก และก็ยังต้องมีความลุ่มหลงในกิเลสร้องขออะไรที่เรียกว่า อยากได้อยากมีจะต้องการให้เรียนรู้จิตตนเองนะ ในการสอบจิตใจ นี่คือกายและจิตของลูกของข้าทุกคนที่ต้องฝึกฝนใจตนเอง และเมื่อฝึกฝนและสามารถชนะมารในใจตนเองได้ มารภายนอกไม่เท่าไรนะ มารภายใน การชนะใจและการปฏิบัติได้นั้นไม่ง่ายเลย ขอให้ตามที่เจ้าได้ขอพรไว้และปฏิบัติจริง ตรงจริง มาก จะได้รับสิ่งดีๆมากมาย ขอให้ตั้งใจจริงๆ อย่าจะพอใจมากๆในการที่ลูกศิษย์ พิจารณาจิตใจตนเองนะ ขอให้ท่องมนตราของบารมียา และขอให้ศรัทธาแท้จริง มารดาจะเปิดเทิดทูนให้ได้ เข้าใจคำว่าเทิดทูนให้ได้ มันคือความจริง มันคือศรัทธาจริง ไม่ใช่แค่ร้องขอ ไม่ใช่แค่ทำเพียงเปลือก ต้องทำด้วยใจ และความจริงตั้งมั่นจริง ทุกอย่างจะเห็นผล อย่างอัศจรรย์ นาทีนี้เป็นนาทีที่บารมียาขอให้เจ้าท่องมนตราและขอพร ที่อยากจะบอกให้กับทุกคนได้เข้าใจ นะ ศรัทธาและขอพรนะ อย่าให้พรจริงๆ โดนใจให้ทุกคนได้ทำดีให้ เป็นที่พึ่งของตน ตนเป็นที่พึ่งของตน และปฏิบัติให้ดีที่สุด และจะได้ผลแห่งกรรมนั้น กรรมดีนะ เข้าใจ ขอให้เจ้ารักษาความดี แล้วก็ เอาพิษในจิตใจ เอาภัยในตายในกายใจเราออกไปให้หมด จนกว่าที่เราจะพิจารณา เห็น ข้อดีของเราที่แท้จริง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเห็นข้อเสียของเรานะ เราจะต้องเปลี่ยนแปลง นี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา จะต้องเป็นคนใหม่ ถ้าเราเปลี่ยนจิตเราไม่ได้ เรายัง หมักหมมอกุศล เรายังมีกิเลส เรายังมีอัตตา เรายังมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เรามีตัวตนเมื่อไร ตายเมื่อนั้น กรรม เป็นกรรมเท่านั้นแหละ เข้าใจนะ แต่การที่เรามีภาวะหน้าที่ในการหน้าที่ของกายนี้ ยังต้องมีตัวตนเป็นกายของพระมารดานะ และต้องรักษาจิตแห่งตน และก็พาคนพ้นทุกข์ให้รู้จักความดี นั่นแหละคือหน้าที่ของกายนี้ ไม่ใช่กายที่จะต้องไปทำอะไรที่แบบว่า โท โทรเรียกว่าโทสะโมหะ หรือว่าความโลภโกรธหลงกิเลสอะไรต่างๆในทางโลกไม่ได้แล้ว ย่าต้องการให้รากลึกของความดีนั้นปรากฏทองมนและชาล้างอกุศลนะ ย่าจะเปิดทางให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครที่รักย่ารักกายย่าบารมีย่าจะประทานให้จำไว้นะ รักย่ารักกายย่าเข้าใจไหมนะ